ถ้าพร้อมแล้ว
ไม่เห็นลูกด้วยซ้ำอ่ะ
ไปไกลเลย ไปไกลเลย
สีแดง
เฮ้ย
เฮ้ยดูดิ
โหพี่ นี่ต้องโปรขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
คะแนนก็ไม่ทันอยู่แล้ว
เพิ่งลูกเดียวเพิ่งลูกเดียว เออ อ่ะ อ่า
เอาจริงๆนะ
เพราะว่าแกไม่มองกระจก
เอาจริงๆนะ
อยู่ไม่มองกระจกไง เดี๋ยวพี่มองกระจกให้ดู
เออ
อ่ะ
เออ
เอาจริงนะ
แกเป็นบิ๊กเอ็มพอร์ตเอ
ครับผม เออไปกันก่อน
อ แกบิ๊กเออ เอาเอาสิเอาสิเออ
เป็นนักบอลไม่ใช่เหรอ
ไม่ยอมเหมือนกัน
เอาเอา
คุณจะวิ่งกีฬาเหรอครับ
นี่ไงเห็นไหมขอตั้งให้ด้วย นี่เอาล่ะเอาล่ะ
อ่า
แกเอาแกเอาทีมลูกกอล์ฟไปตั้งใหม่คนดี อ่าโอเคได้แล้ว
คือลูกนี้ต้องเข้าเลยนะเพราะทุกคนตั้งใจตั้งลูกนี้มากยังไง
เอาจริงนะมาผมผมขอดีๆนะมา ผมขอ
เออ เอาสิ เอาสิ เอาสิ
มาแล้วเป็นกีฬาที่ตัวเองถนัดด้วยอย่าไปกดดันน้องโรสเล่นมาเป็นสิบยี่สิบปี แล้วโกมันอยู่ใกล้แค่นี้
กำลังใจมาเต็มกำลังใจมาเต็ม
เออแล้วเล่นมาเป็นสิบสิบปี เห็นไหม
ไม่ว่า ไม่เป็นไรลูก
เออ
ให้ไปเลย ให้ไปเลย
เออ ไม่เป็นไรเจ็ดนี่ไงเขา